วันนี้เลลามาสอนทำอาจาดสูตรหน้าร้านกันเลยค่ะ ขั้นตอนนะคะเราก็เตรียมแตงกวามานะคะ แล้วก็ขูดด้วยส้อมแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำซึมเข้าแตงนะคะ แล้วก็อร่อยนะคะ แล้วก็เอาแตงออกมานะคะ หั่นอย่าลืมเอาไส้ในแตงออกด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยน้ำจากไส้ของมันจะออกมาเยอะมากตอนที่เป็นน้ำแล้ว แล้วทำให้น้ำอาจาดของเราจะมีรสชาติที่จืดมากนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาพริกชี้ฟ้าค่ะมาหั่นนะคะ แล้วก็พริกสดลูกโดดนะคะ หั่นแบบนี้เลยค่ะ ความแซ่บค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้หอมแดงค่ะ หรือเป็นหอมพม่าก็ได้ค่ะ มาซอยสักสองลูกก็พอนะคะ หลังจากนั้นใช้น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็ใช้น้ำอุ่นหนึ่งถ้วยเท่ากันนะคะ น้ำตาลทรายกับน้ำเปล่า แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะแปดช้อน แล้วก็เกลือสองช้อนชาค่ะ น้ำส้มสายชูสอง เอ่อ แปดช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมพวกนี้ค่ะ ให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ไปคลุกในอาจาดในแตงเมื่อกี้ค่ะ ส่วนผสมที่เราหั่นทุกอย่างแล้วค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแช่ตู้เย็นครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยทานนะคะอร่อย